แกไม่ได้บอกแล้วดอกว่า
ครับ สวัสดีครับ นี่ก็คืออีกเทปหนึ่งเนาะ อยู่ในโรงเห็ด โรงเห็ดสาธิต ครับผม เราก็ ทำ เปิดดอก นะครับผม อยู่ในโรงเห็ด เราเริ่ม ผลิต นะ แล้วก็พร้อมจำหน่าย นะแต่ว่าถ้าใครอยากได้ก็ต้อง เอาไปเปิดดอกก็ต้องจองนะครับผมในส่วนนี้ ก็มาคุยกัน ครับผม ก็พร้อมออกหมดนะครับผม สนใจยังไงก็ทักเข้ามาในเพจ นะครับผม พิกัดก็คืออยู่ในจังหวัดหนองคายนี่แหละครับผม ก็สวยๆ ว่าอากาศมันร้อน นะครับผม ไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมฝากติดตาม เพื่อกำลังใจในการทำงานแล้วก็ทำคลิป ใครสนใจหรือ ข้องใจอะไรเกี่ยวกับเห็ด ถุงทำด้วยฟางนะครับผมตัวนี้จะทำด้วยฟางข้าว นะครับผม ก็จะ เติบโตได้เร็วดอกใหญ่นะครับผม ยกตัวอย่างช่อนี้ก็สามารถที่จะออกเนี่ย เราสามารถให้กำหนดให้เขาออกได้เปิด ช่องให้เขาออกได้หลายเขาออกตัวนั้นปุ๊บตัวนี้ก็จะจ่อ นะครับผม ในถุงเดียวก็สามารถเปิดได้สามที่สี่ที่ให้เขาออกได้ ครับผม นะครับ